ฮ่าเย็นจัง นี่อย่าเปิดปิดตู้เย็นบ่อยๆสิ มันเปลืองไฟนะ ก็อากาศมันร้อนนี่ ก็ต้องหาอะไรที่มันเย็นๆให้ชื่นใจหน่อย ก็หยิบออกมาทีเดียวเลยสิ หยิบทิ้งไว้ เดี๋ยวมันก็หายเย็นหมดนะสิ ถ้าอย่างนี้ก็เปลืองไฟแย่สิ ต้องเรียกพี่มิกสกินมาช่วยอธิบายแล้ว
สวัสดีครับเด็กๆ แหม แย่หน่อยนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้เนี่ย แต่ว่าการเปิดตู้เย็นบ่อยๆ ก็เป็นอะไรที่ไม่สมควรทำนะครับ เพราะว่ามันเป็นการสิ้นเปลืองพลังงาน ทุกๆ ครั้งที่เราเปิดตู้เย็นเนี่ย สิ้นเปลืองพลังงานไม่พอ ความร้อนจากภายนอกเนี่ยก็จะเข้าไปในตู้เย็นทำให้ตู้เย็นของเราเนี่ยสูญเสียความเย็นนะครับทำให้ตู้เย็นเนี่ยต้องสะสมความเย็นใหม่
แต่ว่าผมเปิดแค่แป๊บเดียวเองนะครับ ความร้อนคงเข้าไปไม่ทันหรอกมั้งครับ
อืม งั้นไปดูกันไป
โอ้นี่อะไรครับเนี่ย
อ๋อ นี่แหละครับ นี่คือแผงมิเตอร์ไฟนั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าทุกวันนี้เนี่ยเราใช้ไฟกันวันๆหนึ่งเนี่ยเยอะขนาดไหน เพราะว่าการเปิดปิดตู้เย็นบ่อยๆเนี่ย หรือการเปิดตู้เย็นทิ้งไว้นานๆ โดยไม่ปิดเนี่ยจะทำให้อากาศร้อนเข้าไปข้างในตู้เย็น ตู้เย็นเนี่ยก็ต้องปรับระดับความเย็นใหม่ แล้วก็ยังทำให้คอมเพรสเซอร์ของตู้เย็นเนี่ยทำงานหนักมากขึ้น กินไฟมากขึ้น แถมยังทำให้อากาศร้อนมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ นอกจากจะเป็นเรื่องของการเปิดปิดตู้เย็นแล้ว การตั้งอุณหภูมิภายในตู้เย็นเนี่ยก็มีส่วนช่วยในการประหยัดไฟนะครับ เราควรตั้งอุณหภูมิภายในตู้เย็น สามถึงหก องศาเซลเซียส และในช่องแช่แข็งประมาณลบ สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียส หากเราตั้งอุณหภูมิตู้เย็นไว้เย็นกว่าที่กำหนดเพียง หนึ่ง องศาเซลเซียส จะทำให้สิ้นเปลืองไฟเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับ แม้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มาจากจุดเล็กๆ จากตัวเรา ท้องถิ่นของเราเองก็สามารถช่วยอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ เหมือนกับน้องๆในโครงการมหิงสาสายสืบของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม ที่ได้มารวมตัวกันเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำงาน และร่วมพิธีมอบรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับผลงานการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่น้องๆได้ลงมือทำในท้องถิ่นของตนเอง จนผลงานเข้าตากรรมการครับ
ทีนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะครับ
เข้าใจแล้วครับ <laughs> เป็นไงล่ะ ที่เราเตือนไม่เห็นฟังบ้าง ก็เธอเอาแต่ว่าเรา แต่เราอะเห็นเธอชอบเปิดเปิดปิดปิดประตูบ่อยๆ เวลาในห้องเปิดแอร์ หรือไม่จริง
อุ้ย โอ้เอาเอา
ขอเชิญคุณผู้ชมทางบ้านร่วมสนุกกับ ecokids แก๊งกวนชวนคิด โดยร่วมตอบคำถามประจำสัปดาห์และลุ้นรับรางวัลเสื้อ ecokids สัปดาห์ละ ห้า รางวัล ส่งคำตอบและติดตามรายชื่อผู้โชคดีและการรับรางวัลได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช ecokidsgang